อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานคร ประจำวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาค่ะ ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 27 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ 10 อันดับของค่าฝุ่น PM 2.5 เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานครมีดังนี้ค่ะ 1. เขตสาทรตรวจวัดได้ 35.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 2. เขตจตุจักรตรวจวัดได้ 33.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 3. เขตหนองแขมตรวจวัดได้ 32.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 4. เขตทวีวัฒนาตรวจวัดได้ 32.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 5. เขตลาดกระบังตรวจวัดได้ 32.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 6. เขตภาษีเจริญตรวจวัดได้ 32.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 7. เขตคลองสามวาตรวจวัดได้ 32 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 8. เขตบางซื่อตรวจวัดได้ 31.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 9. เขตบางรักตรวจวัดได้ 31.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ 10 เขตปทุมวันตรวจวัดได้ 31.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาพรวมคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่ฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN